ครับวันนี้เราซื้อมาจากประเทศลาวนะครับเวียงจันทน์เจ้า เอ่อเคยกินบ่ อหย่างเนี่ยดูบ่ มันเป็น ก็เอิ้นว่า ปาเก้ ปาแกะปาเก้ครับ อันนี้ก็ แซ่บบ่ครับเนี่ย ใส่อย่างเนี่ย
สงสัยจะกลัวเขาแย่งอันหลัง
อันนี้ เอาแซ่บจะกินเบิ่งเอากินเบิ่ง
เอาอันใหม่เอาอันใหม่
อันนี้อันละ ยาวยาวสับปีครับ
เอาอันใหม่
หน่อยนึง เอาขอแค่หาตอนตึ๊ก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 มาแจกคนร้านร้านนะครับ
เอาอยู่ไหนอ่ะนั่นไงอยู่จาก
นี่ไงรสชาติแบบนี้มันมีนี่ครับ
เอาอันใหม่อันใหม่อันใหม่
มี มีตอน
เอาอันใหม่
มีอะไรบางอย่างหลายอย่างหลายแนวครับ
อันนี้ของพี่
อันใหม่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับเบิ้ง
อันใหม่
นี่ครับเนี่ย อันละร้อยบาท เอ้าแจกครับเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
กินเบิ้งเอา นี่ก็นี่ครับเนี่ย กินให้เบิ้งได้ครับ ของแท้ของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าอ้า ลุย อืม ไอ้หมูสองไส้
กินแล้วกินข้าวเย็นนะ
หมูแหนมไส้อย่างแล้วว่ากระหลง ครับ มันแหนนทองครับเก็บไปก่อนนะครับ เอาเตาเตา